สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวที่วัด พุทธฉายจังหวัดสระบุรีครับ นี่อันนี้เราอยู่ทางขึ้นบันไดแล้วครับ เดี๋ยวเดินกันไปกันเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปบนวัดนะครับผม อันนี้ขั้นบันไดทางขึ้นนะครับทุกคน น่าจะเป็นเศียรพญานาค ครับไปเดี๋ยวเราขึ้นกัน ไปด้านบนกันครับผม ก็จะมี ลิง นี่ก็จะเป็นเหมือน ไป บรรยากาศตอนนี้ยังเป็น ตอนเช้าอยู่ครับก็จะไม่ค่อยมีคน เท่าไหร่ มันขึ้นมาถึงแล้วครับทุกคน เดี๋ยวน้องลิงก็จะเยอะหน่อย พระพุทธฉาย เป็นวัดอยู่ริมหน้าผาครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะครับ ครับ เราเดินมาจากประตูฝั่งโน้นนะครับทุกคน นี่ น้องลิงก็จะเยอะหน่อย อันนี้เราจะไปไหว้พระนอนกันครับ อันนี้พระนอนที่วัดพระพุทธฉายนะครับทุกคน จะประมาณนี้แต่ลิงก็จะเยอะหน่อยครับ น้องลิงก็จะเยอะหน่อย เราออกมาจากวัดนะครับทุกคน อันนี้ทางที่เราขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่ นมัสการทางขึ้นรอยพระพุทธบาทกันนะครับทุกคน แต่น้องลิงเยอะมาก แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับผม อันนี้คืออะไร ไป เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันเลยครับ ครับ เราไปกันต่อครับทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูรอยพระพุทธบาทกันครับ อันนี้เขาบอกว่าถ้ำฤาษี บรรยากาศด้านล่างลิงก็จะเยอะหน่อย ครับ แต่เราเดินไปกันเลยครับทุกคน ลิงอาจจะเยอะมากครับ ดูดิ โยทางขึ้นมีแต่ลิง ครับทุกคนเราผ่านฝูงลิงมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันเลยครับ เรามาเที่ยววัดสระบุรีเราต้อง มีกำลังขานิดนึงครับทุกคน นี่ ทางที่เราขึ้นมา สูงนิดนึงครับผม ไปต่อ ถ้าเป็นทางรถเขาไม่ให้เราขึ้นนะครับผม เขาให้ขึ้นแค่วันสำคัญครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย นี่ครับทุกคนทางที่เราขึ้นมา ดูดิพายุน่าจะ แรงมากเมื่อคืนนี้ครับทุกคน ต้นไม้หักเลย โอ้โห เหนื่อยอยู่นะ สูงด้วยครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนถึงเลยครับ ครับทุกคนเราขึ้นมาถึงแล้วครับผม โอ้นี่บรรยากาศด้านบนครับ แต่เหนื่อยจริง นี่เราอยู่ด้านบนครับผม บรรยากาศข้างล่างเป็นตัวเมืองสระบุรีครับ ที่เราเดินขึ้นมาครับทุกคน อันนี้จะเป็นหน้าผาสูงมาก เป็นตัววัดเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้รอยพระพุทธบาทกันดีกว่าครับผม อันนี้น่าจะเป็นทางขึ้นอีกฝั่งครับทุกคนที่เขาให้นำรถขึ้นมาได้ แต่ว่าวันที่เรามาเขาห้ามนำรถขึ้นมาครับเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันครับ ไปรอยพระพุทธบาท แต่กำลังร้อนดี นี่ครับบรรยากาศด้านบนครับทุกคน สูงเหมือนกันนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูรอยพระพุทธบาทกันครับ ตอนนี้เขาปิด เขาปิดอยู่เราเลยดูไม่ได้เลยครับผม คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับผม วัดพระพุทธฉายนะครับผม ไปก่อนครับ เจอกัน EP หน้าครับทุกคน